ชิมได้ไหมเนี่ย
หอมจริงๆเลย
อ๋อ
ข้าวแช่เมืองเกาะเกร็ดเนี่ยนะฮะ
โอ้เนี่ยเหรอ
โอ้ย
โอ้ปั๊บ
อุ้ยผู้ชมมาแล้วพอแล้วเรื่องได้แล้ว
เดี๋ยวยังกินให้ครบก่อนอ้าว
นะฮะ โอ้โห สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการของท่านเวลาของท่านนะครับ 4:50 น.
โอ้ย ครับ จนถึง 5:40 น.
ครับในรายการสภา
สภาชาว
สภาชาว
ชาวบ้าน
บ้าน
บ้าน
นะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับ
ครับ แน่นอน
เราก็ยังเกาะติดอยู่ที่เกาะเกร็ดแห่งนี้นะครับ
ครับ มีของให้ดูให้ชมเยอะแยะเลย
แล้ว โอ้โหและนี่ไม่กินไม่ได้เลยนะ
เป็นอัตลักษณ์ของชาวเกาะเกร็ดเลย
ข้าวแช่ข้าวแช่ข้าว
อะไรครับอะไรครับ
ข้าวแช่ชาวมอญ
แช่
อ๋อข้าวแช่ชาวมอญ
ก็เพราะกินข้าวแช่เนี่ยเราถึงได้แช่ทั้งอาทิตย์เลยเนี่ย
ใช่
อยู่นี่เลย
ครับ
วิถีชุมชนวิถีชาวบ้าน
ครับ
ครับ
ที่แปล
วิถีริมน้ำ
กจากที่อื่นนะ
ครับ
ที่นี่มีอัตลักษณ์ที่พิเศษหลายๆอย่าง
อ๋อครับ
ที่เกาะเกร็ดอำเภอปากเกร็ดนนทบุรีนี่แหละครับ
ใช่แล้วเราก็ลงมาเจาะถึงพื้นที่เลยนะครับเพื่อเอาสิ่งต่างๆเนี้ยมาให้ท่านได้รับทราบรับชมกันนะครับ
ครับผม
การเกษตรการท่องเที่ยวศิลปะวัฒนธรรมอะไรต่างๆเยอะแยะเลย
ครับมีหมดครับในช่วงของสภาพื้นบ้านแล้วก็สภาโอท็อป
ครับ
ครับผม
นะครับเอาละครับช่วงนี้ก็พักกันครู่เดียวครับ กินต่อ
ลุย
<laughs>
ปืนบ่มีลูกยิงถูกก็บ่ตาย
ยิงถูกก็บ่ตายซอบ่มีสายสีใดก็บ่ดังไวโอลินมันก็มีสีใสเอาไปสีใส่ควายควายใดมันที่ฟัง
มันก็มีสีสายเอาไปสีใส่ควายควายได้มาสีฟังแต่ละแรมแต้มแต่ละแรม
แตมแต่แต่แรม
เพลงนี้ชื่อเพลง
ชื่อเพลงปืนบ่มีลูกนะฮะของครูการการุณวงศ์
ร้องโดย
ครูสมัยอ่อนวง
ครับผม
ครูการการุณวงศ์ก็ร้องเขาเรียกไปร้องเป็นลูกคู่
ร้องลูกคู่กันเพราะว่า
สมัยก่อนคู่นี้เนี่ยเขาตั้งวงดนตรี
คู่กัน
ชื่อวงดนตรีสมัยอ่อนวง โดยหัวหน้าวงเนี่ยคือครูสมัยอ่อนวง
ครับ
ครูการการุณวงศ์เนี่ยเป็นคนที่แต่งเพลงด้วยร้องเป็นลูกคู่ด้วยร้องเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่เน้นไปทางการใช้ความคิดคือการแต่งเพลง
ร้องด้วยลูกคู่ด้วย เพราะว่าเพลงเราจะเอาเพลงเก่าๆที่ครูการกรุณงได้แต่งแล้วก็เพลงใหม่ๆที่แต่งนักร้องรุ่นใหม่ๆดังก็อีกหลายๆท่าน
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นที่ของคุณรังสีเสรีชัยใครต่อใครเยอะแยะเลย
นะ เยอะแยะเลยนะครับ
นะฮะก็ไว้อะไรสักอาทิตย์หนึ่งนะฮะ
เพราะสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับครูการการุณวงศ์ก็เสียชีวิตไปด้วยวัย
ครับ
80 ปีนะครับในภาวะไตวายเราเองก็ในฐานะที่เรียกว่าก็สภาชาวบ้านในช่วงสภาพื้นบ้านเนี่ย
ครับผม ครับผม
เราก็มักจะเอาเพลงลูกทุ่งเนี่ยมาร้องรำทำเพลงในช่วงเปิดสภา
ในฐานะที่เราก็คนลูกทุ่ง
ครับ
แล้วก็คุกคี
คุกคลีครับ
ในวงการลูกทุ่งมา
จะไปคุกทำไมให้มันเปื้อนมันเหม็นแล้ว
<laughs> สมัยอ่อนวงเป็นผู้ที่อย่างที่น้าเหงาบอกเป็นคนที่นำเอาแคน
นะฮะ ครับ นะ ไปโชว์ญี่ปุ่น
มาเปิดสู่สากลได้
ใช่
นี่ครับผม
นะก็อยู่ในวงตรีเขาสมัยยุคนู้นเนี่ยนะ
ครับผม
ผ่านไปโอ้โหวัยเหมือนโกหกนะครูการการุณวงศ์80 ปีแล้วท่านก็เสียชีวิตไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ต้องขอไว้อะไรกับท่านแล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของท่านด้วยนะครับ
ครับ ขอไปสู่สุคตินะอาจารย์นะ
ครับ
อ้าวอย่างเราก็ยังอยู่ที่นี่เหมือนเดิมนะวันนี้
ครับที่
หลังจากเมื่อวานเราพบกันนะ
ศาลาริมน้ำวันนี้ย้ายจากข้างในทางด้านของอบต.
อันนี้ห้องท่านนายกเลยนะน่ะ
เกาะเกร็ด ห้องท่านนายกเลย
ที่เราคุยกันเนี่ยนะ
นี่มาตรงสภาเรียกว่าริมน้ำเลย
ริมน้ำที่หน้าบริเวณด้านหน้าของ
ฮะ
อบต.และองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะเกร็ด
ครับ
อำเภอปากเกร็ดนนทบุรีครับ
ยังคงอยู่กับท่าน
ท่านรองวิรัต
ปลัดนะท่านรองนะทั้งสองท่านแล้ววันนี้เพิ่มสุภาพสตรีมาอีกท่านหนึ่ง
ใครครับ
พี่อริสราแก้วชาติหรือว่าพี่ตุ้ยสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับพี่ตุ้ยครับนะ
นี่สวัสดีแล้วอีกทั้งสี่ท่านด้วยนะฮะนี่
นี่ พี่ตุ้ยแล้วก็อยู่ที่อบตนี่มานานแล้วใช่ไหมครับผม
ครับ นี่นะฮะ ทำหน้าที่อะไรอยู่ที่อบตเนี่ยพี่ตุ้ย
อ๋อพี่เป็นสมาชิกหมู่ที่6ค่ะ
อ๋อ
สมาชิกหมู่ที่6นะฮะ
สมาชิกอบตหมู่6
วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันอย่างเมื่อวานเนี่ยเราพูดคุยกับท่านปลัดก็ตามท่านรองก็ตามในเรื่องของประวัติความเป็นมาของเกาะเกร็ดในเรื่องของชุมชนที่มีอัตลักษณ์พิเศษ
ที่มาที่ไป ครับ
อัตลักษณ์พิเศษก็คือว่าเรามีความต่างอย่างเช่นว่ามีชาวมอญมีชาวมุสลิมนะมีชาวไทยพุทธ มีชาวไทยเชื้อสายจีน
อ่า
อยู่ผสมปนเปกันอย่างมีความสุข
ใช่แล้ว
ต้องเรียกว่าอย่างมีความสุขนะฮะ
สามัคคีกันด้วย
สามัคคีกันด้วย
ครับ
มีวัด5วัดเนี่ยเป็นวัดมอญสี่
วัดมอญสี่วัดพุทธหนึ่ง
วัดพุทธหนึ่งนะวัดมอญก็เป็นวัดพุทธนี่แหละแต่เป็นพระมอญ
ครับผม อ่า ครับ
นะครับวันนี้ก็เลยจะมาเจาะลึกเรื่องของวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวมอญ
อืม ครับผม
นะ พี่ตุ้ยนี่เป็นเชื้อสายชาวมอญด้วยเปล่าฮะ
ก็
อืม
คุณแม่เป็นคนไทยแต่
คุณแม่คนไทย
อ่า
ว่า ทางญาติคุณแม่ก็มีเชื้อสายมอญบางขันหมากลพบุรี
อ๋อ
โอ้บางขันหมากอ้าวบ้าน
อืม
ค่ะ
ผมนี่ลพบุรี
อ่าเหรอ
อ้าวเจอคนบ้านเดียวกันดีใจจัง
นะแต่ผมนี่ลำนารายนะแต่
ค่ะ
เออ
รู้จักบางขันหมากนะฮะ
เออ ค่ะ
อ่า
แล้วก็คุณพ่อนี่เป็นมอญที่นี่เลยค่ะเชื้อ
อ๋อ
เหรอ
สายจากราชบุรีด้วยแล้วเกาะเกร็ดด้วยค่ะ
อ๋ออ๋
อ๋อ
ค่ะ
อครับผม
เพราะมอญในเมืองไทยเนี่ยมีหลายที่นะ
อ่า
มีลพบุรีมีราชบุรีมีเกาะเกร็ดนี่ก็มี
ใช่ใช่ ค่ะ
อ่า
พระประแดง
ค่ะปทุมธานีก็
อ่า
ปทุมธานี
มี
ปทุม
สมุทรสาคร
สมุทรสาครค่ะ
อ่าใช่ไหม
ค่ะ
เยอะเลยทีเดียวเนี่ยนะ
ครับ
มีค่ะมีปลาปลาย
ภาคใต้ก็มี
เหรอ
วัฒนธรรมหรือว่าวิถีชีวิตของชาวมอญโดยเฉพาะยิ่งเจาะลึกลงไปอย่างที่เกาะเกร็ดเลยเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
เรามีเอกลักษณ์พิเศษอะไรบ้างครับพี่ตุ้ย
คือ ของเรายังคงดำรงวัฒนธรรมของเราอยู่นะคะ
อืม
อ่า
อย่างประเพณีของเราเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นตักบาตรน้ำผึ้ง
อืม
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 ประเพณีสงกรานต์
ครับ
นะคะ การเต้นประจุเวลาสงกรานต์คือทรงเจ้านะคะ
อืม อะไร
เต้นเรียกเต้นอะไรนะ
ค่ะ เขาเรียกถ้าพูดไม่ผิดประจุค่ะเต้นประจุ
เต้ เจ้าละ
เต้นประจุ
ทรงเจ้าค่ะ
ทรงเจ้าเนี่ย
ทรงเจ้า
ค่ะ
เจ้านี่เจ้ามอญหรือเปล่าหรือไม่ใช่
ค่ะก็มีทั้งมอญทั้งไทยอะค่ะค่ะ
มา เหรอรวม
<laughs> เป็นทรงเจ้าไหม
เป็นเทพ
ค่ะ
เดี๋ยวเขามีการเต้นแบบลักษณะเฉพาะเขาเลยเหรอฮะยังไงฮะ
ค่ะ
เต้นยังไงเต้นประจุ
ใช่ คือพอเราทำบุญกลางบ้านเสร็จใช่ไหมคะ
อ่า
อ่า
ช่วงเช้าช่วงบ่ายปั๊บเราจะรวมตัวกัน
อ่า
อืม
เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ที่เราถือว่ายังมีอยู่ใช่ไหมคะ
ครับผม
อ่า
อาจจะเป็น ศาลเจ้าใหญ่ๆ
อ่า
ครับ
อย่างศาลเจ้า พ่อเกศแก้วชัยฤทธิ์ตรงหมู่ที่1
อ่าฮะ
ครับ
นะคะแล้วก็มีประปรายนะคะส่วนใหญ่จะเป็นหมู่ที่1หมู่
ครับ
อืม
ที่7แล้วก็หมู่ที่6นะคะที่จะเป็นเชื้อสายมอญมากหน่อย
อ่า อ่า
อืม
อืมครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็จะเขาก็จะทำสำรับไปก็จะมีมะพร้าว
อืม อ่าฮะ
นะคะมะพร้าวอ่อนมีกล้วยน้ำว้า
ครับ อืม
มีข้าว
อ่า
อืม
ขนมต้มขาวต้มแดง
ครับ
นะคะก็ยกถาดไปบ้านไหนที่จะทำก็ จะยกถาดไปนะคะแล้ว
อืม
อืม
เขาก็สมัยก่อนเขาจะมีตอก
อืม
บ้านนี้กี่คนก็หักตอกเป็นข้อๆไปนะคะ
อืมตอกที่ทำ
อืม
ใส่ไป
จากไม้ไผ่เนี่ยแหละ
ค่ะใช่ค่ะทำจาก
อ่าฮะ
อ๋อครับ
ไม้ไผ่ที่
เอาไปทำอะไรฮะ
เขาจะมาเป็นคล้ายๆตัวแทน
อืม
เหมือนสะเดาะเคราะห์อะไรอย่างนี้ป่ะฮะอ๋อ
ใช่ค่ะใช่จำนวนสมาชิกค่ะใช่
ฮะ อ่า
ค่ะ
แล้วข้อหนึ่งคนหนึ่งถ้า 100 คนก็100
ค่ะ ค่ะ
ข้อ แล้วหมู่หกมีกี่คนหมู่หกเยอะไหม
บ้าน
จะเอาบ้านไหนคะ
หมู่หกนี่มี
ทั้งหมู่เลยมีเยอะ
ทั้งหมู่มีประมาณเท่าไหร่
ก็คือบ้านใครบ้าน
อ๋อบ้านใคร
ไม่
ใครบ้านมัน
บ้านมัน
อ๋อหมายถึงว่า
ค่ะ
บ้านนี้มี 3 คนก็ทำมาสาม
หมู่หก อ๋อ
ค่ะ
ข้อ
เอ
ค่ะ
อต้องก็เป็นท่านอยู่เขตหกใช่ไหมหมู่หก
หมู่หกก็
หมู่หก
หมู่หก
ร้อยประมาณ160-170หมู่
ร้อย
หลังคาเรือน
กว่าร้อยหลังคาเรือนก็ประมาณถึงพันป่ะ
ค่ะ
เป็นพันเอ๊ะไม่ถึง
แต่คงไม่ครบอะค่ะคงมาไม่ครบค่ะ
ไม่ครบนะแต่ว่าสู้หมู่หกไม่ได้หมู่หกไปพันกว่านะ
หมู่สอง
หมู่สอง
เออหมู่สองสิ
ค่ะประชากรเขาจะเยอะหมู่สองค่ะ
หมู่สองพันกว่า นะ แต่ว่าหมู่นี้จะมี ชาวมอญเยอะ
ชาวมอญอยู่เยอะ
ค่ะ
อ๋อครับผม
คือจะเป็น
แต่แล้วก็เอาไปทำยังไงผมสนใจตรงนี้ฮะ
ก็พอถึงเวลาใช่ไหมคะเขาก็จะมีพี่เลี้ยง
อืม อืม
อืม
อืมอ้าวพี่เลี้ยงนี่
ก็
ผมเนี่ยครับผมพี่เลี้ยงครับเฮ้ย
นะฮะ โอ้ ไม่ใช่
คนละคน
พี่เลี้ยงหน้าตาหล่ออย่างนี้หน้าเต้นบ่อย
เออ <laughs> พี่เลี้ยงเขามาทำไง
ๆค่ะก็คือถ้าไม่เห็นภาพนี่ก็พูดยากเหมือนกันเนาะ
อ่า
อ่าอ่า
ก็เขาก็จะมีคนเขาจะมีผ้ามาให้เลือก
อ่า
อืม
เลยนะคะว่าคุณจะเป็นอย่างสมมุติว่าของท่านรองเนี่ย
อ่า
เฉพาะเกศแก้วใช่ไหมคะ
อ่า
อืม
ก็จะมีคนมาเชิญก็จะมาจับเอา
อ่า
อืม
ถาดเนี่ยยกมาให้นะคะ
อืม
ค่ะ
ก็คือมีการเชิญเหมือนองค์ลงทรงก่อน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็ถวายอาหารอะไรที่บ้านเนี่ยนะ
ใช่แล้วท่านก็จะเลือกผ้าเอาว่าจะนุ่งผ้าสีไหนอะไรยังไงเราจะมีผ้าให้ท่านเลือก
อืม
อ๋อฮะ
ค่ะ ก็เหมือนกับทั่วไปอะค่ะแต่ว่าเราจะเปิดให้ทุกบ้าน
ครับ อืม
ค่ะ
ก็อนุรักษ์สิ่งเหล่านี้เอาไว้
ใช่ใช่
ในแต่ละปีทำกันประมาณช่วงเดือนไหนฮะในแต่
ก็เนี่ยค่ะเมษาเนี่ยค่ะ
ทำช่วง แรม1 ค่ำเดือน
ค่ะ
แรมหนึ่งค่ำเดือนหก
6 หลังสงกรานต์
ก็จะประมาณหลังสงกรานต์เนาะ
เนี่ยเราจะเสริมให้พูดนะ
อ่า
อ่าครับ
เรื่องไอ้การประจูแล้วทำเขาเรียกทำบุญกลางบ้าน
ครับอ๋อทำบุญกลางบ้าน
ทำบุญกลาง
ทำบุญกลางบ้าน
ครับ
อืม
คือ ในชุมชนมอญเนี่ยมันมีสมมติว่าอย่างหมู่หนึ่งเนี่ยมีทั้งหมด
อืม
120 ครัวเรือนนี่นะ
อืม
ก็ทำมาครัวเรือนละ1 ถาด
ครับ
กับ120 ถาดเนี่ยแล้วก็แต่ละถาดก็จะหัก
อืม
ไม้ตอกอย่างที่ว่าเมื่อกี้เป็นสมาชิกแต่ละคนปักไว้เพื่อจะให้เจ้าพ่อเนี่ย
อืม อืม
คอยดูแลปกป้องรักษาสมาชิกเหล่านี้
อ๋อ
จะปีทุกปีก็ทำ
ฮะ
ก็จะช่วงทำจะช่วงบ่ายๆช่วงเช้าเขาจะเลี้ยงพระก่อน
เลี้ยงพระก่อน
เลี้ยงพระในบริเวณที่เราจะไปทำเนี่ยเลี้ยงพระ
อ่า เลี้ยงพระก่อนแล้วค่อยมาเลี้ยงเจ้า
เสร็จแล้วก็เจ้าไม่ต้องเลี้ยง
อืม นอกจากเลย
เจ้าท่านได้ตลอด
อ่า เออ
ตลอดนะ
เจ้าแล้วแต่พวกสมาชิกก็จะเอาบางคนจะมาจากที่อื่นนะพวกที่เคยนับถือเนี่ย
อ่า อ่ามีเห็นไหม
เคยมา
อืม
อืม
บนมาว่าอะไรก็จะมาเอาหัวหมูเอาเป็ดเอาไก่อะไรมาถวายในวันนั้นถวายที่ศาล
เออ อืม ก็รวมกันไปด้วยนั้นเลย
ที่ศาลนั่นเป็นนอกแต่ของชาวบ้านก็จะเอาถาดไป
อืม
ต้มขาวต้มแดงมะพร้าว
อืม
พวกเนี้ยข้าวไข่ต้มไปก็
อืม
ช่วงบ่าย 2 โมง ก็จะมีการเข้าทรงเข้าทรงก็คือชาวบ้านในหมู่บ้านนั่นแหละ
อ่า
อืม
มันจะมีร่างทรงอยู่เฉพาะ
แต่ละหมู่นี่เขาจะมีร่างทรงเฉพาะเลยป่ะ
เขามีของเขาเลย
คือแต่ละปีก็ใช้คนนี้ตลอดเลยป่ะฮะ
คนเนี้ยจะเป็นตัวแทนอย่างเจ้าพ่อเกศแก้วใช่ไหมก็จะมีคนที่แทน
อืม
อ๋อ
แล้วเมื่อวันนั้นจะมีมาจากหลายที่
ครับ
อืม
บางทีที่เขามาเที่ยวมาแล้วพอเดินผ่านมาพอดีได้ยินเสียงปี่พาทย์ได้ยินแล้วเข้าแล้ว
เอาแล้วเจ้าประทับแล้วโอ้
อ๋อ
มาทับว่าเข้ามา
บางทีน้าเหงาอาจจะมีเทพอยู่
อ่า อ่า
มีองค์อยู่
อ่า
น้าเหงาไม่รู้ว่าตัวเองมีองค์
อ่า
ลง
พอเจอพิธีครับ
มางานนี้ด้วย
องค์ลงครับ
เออมาผสมโลงด้วย
ผสมลงเลย
พอเข้าปั๊บเขาจะมีพี่เลี้ยงเตรียมผ้าไว้
อ๋อ
อ๋อครับ
อ๋อ
ก็เอาผ้าไปให้นุ่งเป็นนุ่งเบนเป็นอะไรผ้าใหม่เป็นสีร่วมมา
ก็คือว่ามาร่วมงานนี้ด้วยโอ้
ชุดไม่ต้องเตรียมมา
มาเตรียมมา
เขามีให้
ขอให้องค์ลงเถอะมาเปลี่ยนตัวมา
เข้ามา
อ๋อ
แล้วพอองค์ลงมาที
เขาทำกันทุกวันแรมหนึ่งค่ำเดือน
แล้ว1 ค่ำเดือน
ครับผม
หก ก็คือส่วนใหญ่จะไปหลังสงกรานต์
6 แล้ว หลังสงกรานต์สักอาทิตย์หนึ่งนะประมาณนี้
อืม ฮะ
อ๋อครับผม
เออ
มีทุกปี
ทุกปีเลย
นี่เป็นประเพณี
กลางบ้าน
ก็ถือว่าเป็นประเพณีบุญกลางบ้าน
ประเพณีการ
ที่ยัง
อันนี้ก็คือเป็นอัตลักษณ์ของชาวมอญเลย
อนุรักษ์ไว้ อืม
ที่จัดกันถือว่าเป็นงานใหญ่ของที่นี่เลยนะเฉพาะของที่นี่เพราะชาวมอญที่อื่นบางแห่งก็ไม่ได้ทำเหมือนกันนะ
อืม ก็ไม่ได้ทำยังไงก็อยากให้อนุรักษ์ไว้ตลอดไปนะเพราะว่าเป็นวิถีแบบชาวบ้านแบบชุมชนมอญแต่ก่อน
อืม เราพาเด็กๆอะไรต่างๆมาร่วมงานอะไรต่างๆด้วยไหม
มีเด็ก
มาให้เห็นด้วย
ให้เห็นให้ดู
คือจะเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นเจ้าหนุ่มใช่ไหมคะ
เออ
สาวๆเนี่ยจะไม่ค่อยกล้าอยู่นอกชายคา
เหรอ อ้าวทำไม
เอาเจ้าก็แหมสาวสวยๆใช่ไหมคะ
เจ้าก็ สวยๆไม่ได้
อ่า
ไล่เลยไล่จับ
นั่นแน่
อ๋อแล้วจับด้วย
ค่ะ
จับได้ไม่ผิดกฎหมายด้วยนะช่วงนั้น
ไม่ผิด
เออ
เออ
แต่เขามี
เนี่ย
ไม่แต่เขาถือไว้สมัยก่อนถ้า
สมัยก่อน
อ่า
เผื่อไล่จับได้คนจะต้องเป็น
จับได้
เป็นเจ้า
เป็นสาวตลอดเลย
สืบทอด
อ๋อเหรอ
แต่งงานไม่ได้นะคะ
ก็ต้องวิ่งหนีเลยอย่างงี้
เอาแล้ววะ
คือเป็นสาวๆจะจำได้ว่าจะไม่ออกนอกชายคาบ้านค่ะ
ไม่ออกไปเลย
อ๋อถ้าคืออยู่ในชายคาบ้านเจ้าไม่มีสิทธิ์มาจับ
เข้ามาไม่ได้
อ๋อ
โอ้ นี่ถ้าเกิดเรา
ไอ้เขามี
ค่ะ
นะ
เขาเรียกว่าตัว ป้องกันของเขาอยู่เหมือนกัน
ไม่ถ้าเกิดว่าไม่ป้องกันลืมตัว
เออ
ถ้าเกิดเราจะมาจีบสาวเนี่ยองค์ลงฮะเอ้ยมาแล้วจับเลยแล้วไล่จับ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะได้มันเป็นวัฒนธรรมของเขา
ไม่ผิดกฎหมาย
อีก
จริงๆมันเป็นคงจะเอาจริงๆอาจจะไม่อย่าง
เออ
อ่า
นั้นหรอกแต่นี่ก็ทำให้
ฮะ
เด็กๆเขากลัว
ให้เห็นให้อะไรต่าง
ให้เห็น
ตื่นเต้น
เนี่ยเป็นตื่นเต้นกันนะฮะ
ตื่นเต้นค่ะ
ครับผม
อีกอันหนึ่งเรื่องของมอญเนี่ยผมค่อนข้างที่จะชื่นชอบในหลาย ๆ เรื่องเพราะว่าผมเองเคยไปตามศึกษาในหลาย ๆ ที่เหมือนกันผมไปแถวทางสมุทรสาครอะไรทางนู้นเนี่ยนะหรือว่าในแถวราชบุรีต่างๆแม้แต่บ้านหมี่ที่จังหวัดผมลพบุรีเนี่ยนะฮะ เรื่องของภาษาที่นี่เนี่ยยังมีการอนุรักษ์หรือว่าสืบต่อเรื่องของภาษาไว้ไหมฮะ
พูดไหม พูดภาษามอญ
เพราะอย่างผมเห็นในอย่างวัดประไมเนี่ยผมเห็นมีเรื่องของการจารึกเรื่องของภาษาไว้ด้วยเหมือนกัน
แล้วก็สวดมนต์ก็สวดแบบภาษาทางนู้นนะ
ทั้งนี้เนี่ยรุ่นหลังๆรุ่นปัจจุบันเนี่ย
อืม
เด็กเด็กที่ในกลุ่มของเราชาวมอญเนี่ยยังพอมีการสืบทอดหรือว่าสอนภาษามอญกันอยู่บ้างไหม
อืม
ครับ ที่จริงสืบทอดภาษามอญเนี่ยทางเรา บรรพบุรุษเราไม่ค่อยได้สอน
เหรอ
อืม
ตอนสมัยผมเนี่ย
อืม
พ่อแม่เป็นมอญเนี่ยเวลาพูดกับ
ไม่ได้สอนพูด
ผมไม่ ได้สอนพูดภาษาไทยกัน
อ๋อเหรอ
ตลอด
อืม
จริงๆก็เสียดายนะ
คือเราไม่รักดีด้วย
เออ
เมื่อก่อน
คือเขาพยายามจะสอนด้วยกัน
คือเราไม่รักดีด้วยนะคะ
แต่เรามาอยู่ในชุมชนคนไทย
อยู่ในชุมชนสิ่งแวดล้อมของคนไทยนะก็ใช้
อืม
อ่า
ภาษาไทยกันแล้วก็
อ่า
อืม
คิดว่า ชาติมอญคงจะ
อ่าแต่เสียดายน่าเสียดาย
ล่มสลายไม่มีนะก็เลย แต่คนแก่ปัจจุบันนี้ยังมีพูดอยู่
จะมีพูดอยู่
คนรุ่นผมนี่ก็มีพูดได้
อ่า
พูดภาษามอญ
เด็กก็มีพูดได้พูดภาษามอญ
อ่า
จริงๆน่าจะเอานักแล้วนะ
ยังมี
อ่า
เหมือนลูกสาวผมเราพูดภาษาอีสานนะ
อ่า
เขาไม่พูดอีสานกับเราเขาพยายามจะพูดภาษาภาคกลาง
อ่า อ่า
อาจจะลืมกำปื้อเจ้าของนี่ล่ะแม่บ่ล่ะ
เออ
ห้องต้องโง่อีสานบ้านเอาไว้
นี่
แม่มันนี่มอญก็ต้องพูดไว้คนลูกๆหลานจะได้จำได้
น้าเลี้ยงรู้ไหม มีเขาเรียกว่าเรื่องของ ศิลปะอยู่อย่างหนึ่ง
ครับ
ของชาวมอญเนี่ยนะฮะซึ่งผมถือว่าเป็นอัตลักษณ์ของชาวมอญเลย
ฮะ ฮะ
ซึ่งไม่รู้ว่าที่นี่เนี่ยเขาจะ ทำอย่างนั้นหรือเปล่า
อะไร
น้าเลี้ยงรู้ไหมว่ามีสัตว์ชนิดหนึ่งซึ่งเขาวาดเป็นสัตว์เรียกว่าของชนชาติมอญเลย
อะไรครับ
อะไรรู้ไหมฮะ
ไม่รู้
หงส์
เหรอ
ที่นี่มีไหมฮะ
มีค่ะ
เห็นไหม
ใช่ไหม
แสดงว่าผมว่าพอใช้ได้เหมือนกันเพราะผมว่าตามเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน
ก็เหมือนของเราช้างใช่ไหม
เออ อ่า
ของเรานี่ประจำชาติเราคือช้าง
แต่ของมอญนี่เป็นหงส์และสวยด้วยผมเคยไปเห็นหงส์ที่เขาแกะสลักจากไม้จากอะไรต่างๆ
เป็นหงส์ อ๋อ
ที่ของเกาะเกร็ดนี่มีด้วยใช่ไหมฮะเป็นหงส์
ข้อเกร็ดก็มีเครื่องปั้นดินเผาก็มีเป็นหง
เนี่ยอย่างเงี้ยเครื่องปั้นดินเผาฝีมือของพี่น้องชาวมอญ
ก็วัดมอญจะสังเกตวัดมอญจะมีเสาหงส์ตามวัด เป็นเสาอย่างที่อบตเรามีเสา
จะมีเสาหงส์
ถ้าไปตามวัดที่เป็น
จะเห็น
มันจะเป็นเสา
วัดมอญเนี่ยเห็นชัดเจนเลยคือเสาหงส์
จะมีเสาหงส์
ถ้าเสาหงส์นี่วัดมอญเลย
วัดมอญ
ใช่ผมเคยจำได้มีคนเคยบอก
ครับ
จะพูดว่าเสาหงส์ธงตะขาบ
เสาหงส์ธงตะขาบ
นี่
เห็นไหม
ธงที่ยังเป็นตะขาบนั่นแสดงว่าวัดมอญแล้วล่ะวัดนั้นแต่พุทธเหมือนกันแต่เป็นพี่น้องชาวมอญ ครับแล้วที่เกาะเกร็ดเนี่ยยังอนุรักษ์และรวมช่างฝีมือเชื้อสายมอญมีอยู่บ้างไหมเกี่ยวกับเรื่องนี้ เครื่องปั้นเนี่ยฝีมืออะไรต่างๆยังมีอยู่ไหม
มีครับยังมีอยู่ที่จะอนุรักษ์ไอ้เครื่องปั้นดินเผายังมีอยู่
โชว์ได้อยู่
อย่างลายพวกนี้ถือว่าเป็นลายเฉพาะของชาวมอญไหม
ลายนี้คือเรา มา
เนี่ยเครื่องปั้นดินเผา
พัฒนาแล้วก็ดัดแปลง
ฮะ
เป็นนี่เป็นเครื่องกับแบบของชำร่วยซื้อฝาก
นี่
เนี่ยมันแก
อันนี้มันไม่ใช่เป็นว่าเป็นของใช้อะไรนะมันส่วนใหญ่แล้วเป็นของแบบประดับสวยงามเป็นโคมไฟอะไรอย่างเงี้ยไหม
เป็นโคมไฟประดับ แล้วมีการสืบสานต่อไหมคนรุ่นลูกหลานเนี่ยมีการเรียนรู้กันต่อไหม
ตอนนี้มีฮะในโรงเรียนเรามี
อ๋อ
บวกอยู่ในวิชาการเรียนด้วยการเครื่องปั้นดินเผา
ต้องสอนด้วย
มีการแกะสลักตอนนี้ในหมู่บ้านเราก็มีหลายจุด
ครับ
ที่จะเข้าไปดู แล้วเรามีกลุ่ม หัตถกรรมเกี่ยวกับแกะเครื่องปั้นดินเผาแล้วก็มี นักศึกษาที่เข้ามาฝึกหรือฝึกจากชาวบ้านคนที่สนใจแล้วก็มีครูที่ยังเรียนยังมีอยู่
เราทำถ้าเราทำเป็นศูนย์เลยไหมครับเป็นศูนย์เขาทำอะไรอย่างนี้เลยไหม
ก็ปัจจุบันก็มีศูนย์เครื่องปั้นหัตถกรรมเครื่องปั้นเป็นศูนย์โอท็อปของเราอะก็ยังมีอยู่นะฮะ
มีอยู่แล้วเป็นศูนย์โอท็อป
เป็นศูนย์โอท็อปเลยนะ
ครับผมครับทางราชการก็ยังเอางบประมาณเข้าไปช่วยอยู่ครับ
อ๋อ
เห็นว่าตอนช่วงน้ำท่วมใหญ่นี่ก็โอ้โหหนักหนาสาหัสเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับตอนนี้ก็ฟื้นละ
ปี54
ตอนนี้ก็เอางบประมาณลงไปปรับปรุงศูนย์โอท็อปอยู่ครับตอนนี้
ปีที่แล้วเนี่ยผมมาปี5ก็ถามว่าน้ำท่วมใหญ่เป็นไงบ้างเขาก็ชี้ผมดูไอ้โรงที่เผาเครื่องปั้นที่เผานี่
เอาก็ไม่ได้เผา
ซัดไปครึ่งโรงเลยฮะ
ครับ
ท่วมเลย
นี่ก็ฟื้นฟูกลับขึ้นมาแล้วด้วยใช่ไหม
ครับผมครับ
ก็ต้องอาศัยหน่วยงานจากราชการด้วยนะ
ใช่ครับ
เรื่องเตาโบราณก็โดนน้ำท่วมไปพังไปเยอะพวกเตาสมัยเก่าเตาที่เผาพวกโอ่งพวกอ่างอะไรพวกนี้ก็พัง
เพราะเตาเผาเนี่ยมันจะมีเตาแบบสมัยเก่าเลยนะกับ
ครับ
เตาก่อ
ใช่
เตาสมัยปัจจุบัน
ด้วยอิฐใหญ่ๆ เป็น
สมัยใหม่
คล้ายๆเตาทุเรียนประมาณนั้นสมัย
อืม
ก็ยังคง
ก็ยังพอมีอยู่ถ้าเราไปดูยังมีอยู่แล้วรักอยู่ครับพอมีเข้าไป
พอยังพอมีอยู่เหมือนกันเนี่ยนะฮะ นะ
มองดูรอบของเกาะเกร็ดเนี่ยภายในเกาะเกร็ดผมดูแล้ว มีสิ่งซึ่งเป็นธรรมชาติเยอะนะไม่ว่าจะเป็นต้นไม้เป็นอะไรเป็นอะไรยังเยอะนะ
น่ะ
คือมองพื้นที่แล้วอนุรักษ์ไว้เยอะนะ
อนุรักษ์เอาไว้เยอะ
ใช่
ยังเป็นพื้นที่สีเขียวเป็นอะไรอยู่
อ่า
ใช่ว่าจะทำสวนอะไรกันทั้งหมดเลยไม่ใช่ใช่ไหม
อ่า อ่าหรือว่า
แต่บางที่ก็เป็น มีการปลูกต้นไม้แซมขึ้นมาบ้างแล้วมองเข้าไปเนี่ยในบริเวณเกาะเกร็ดเนี่ยดูแล้วมัน
อืม
สบายตา
อ่า
สดชื่นไม่ว่าชาวต่างประเทศผมเห็นเขาปั่นจักรยานมาเมื่อครั้งก่อนที่เรามาถ่ายครับ
อ่า อ่า
ปั่นกันไปสองคนผมเมียก็ทั้งเกาะเลย
อ่า ช่วยกันก่อนเลย
เขาชอบเขาบอกชอบแบบนี้
เอ๊ะตรงเนี้ยผมสนใจอย่างหนึ่งก็คือว่าเรามีการคุยกันอย่างพวกท่านทั้งสี่ท่านเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มเรียกว่าเป็นผู้นำเป็นพ่อบ้าน
อ่า อ่า
ของชาวเกาะเกร็ดนี่แหละ เรา balance หรือว่าเราจัดสรรอย่างไรระหว่างการพัฒนาในเรื่องของการเป็นแหล่งท่องเที่ยวกับการอนุรักษ์
อนุรักษ์ธรรมชาติ
ธรรมชาติด้วยศิลปะวัฒนธรรมต่างๆด้วย ท่องเที่ยวก็อยากจะได้สตางค์อ่ะพูดถึงง่ายๆเนี่ยนะอยากให้คนมาเที่ยวกันเยอะแต่ส่วนหนึ่งเราก็อยากจะอนุรักษ์เอาไว้อยากให้ไอ้สิ่งที่มันเป็นดั้งเดิมอะไรเอาไว้เนี่ยเราจัดสรรตรงนี้ยังไงครับ
จากตรงนี้มีคำถามหลายคณะที่มาดูงาน
ครับ
ที่เรานะฮะที่อบตนี่ครับก็เป็นนักศึกษา คณะกลุ่มทำงานก็ดีนะที่มาศึกษาดูงานของเรานะก็จะถามคำถามนี้อยู่บ่อยครั้งนะฮะทีนี้วิธีการแนวทางการพัฒนา มันก็พัฒนาไป และก็ต้องควบคู่กับการอนุรักษ์ทั้งสองอย่างจะไปขนานกันไปเราจะไม่ทอดทิ้งอย่างใดอย่างหนึ่ง
ครับ
การอนุรักษ์แน่นอนอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของชาวมอญโบราณต้องอนุรักษ์ไว้ใช้งบประมาณลงไป อนุรักษ์นะฮะส่วนหนึ่งเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเป็นหน้าที่โดยตรงของท้องถิ่นอยู่แล้วอบตอยู่แล้วนะก็ต้องพัฒนากันไปนะครับ
ควบคู่กันไป
สิ่งทั้งสองอย่างจะควบคู่กันไป นะครับจะไม่ทอดทิ้ง
ไม่ทอดทิ้งทั้งสองอย่างเลย
ไม่สุดโต่งอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะ
แต่ไม่ใช่ไปเอาทางนี้สุดโต่งอย่างเดียวไม่ใช่
ไม่ใช่มาถึงนี่ก็โอ้โห
การท่องเที่ยวอย่างเดียว
ระบบอะไรต่างๆไฮเทคไปหมดเลย สุดท้ายคนก็ไม่มาดูเหมือนกัน
ก็เขาอยากมาดูของเก่า ก็แล้วเอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะของชาวมอญที่อยู่ในเกาะเกร็ดเอกลักษณ์ที่โดดเด่นคืออะไรครับที่โดดเด่นมองง่ายๆเลยแค่คือกองกลุ่มพี่น้องชาวมอญที่อยู่เกาะเกร็ดเอกลักษณ์โดดเด่นมีอะไร ที่เป็นโดดเด่นแตกต่างที่อื่นเนี่ย
จุดขายของเราก็คือวัฒนธรรมของชาวมอญนี่แหละก็เรื่องของเครื่องปั้นดินเผา
โอ้เครื่องปั้นดินเผาที่ดัง
ก็มีอย่างก็ เจดีย์
โอ้ยอันนั้นแน่นอน
เจดีย์อันนี้ชัดเจนเลย
สัญลักษณ์ที่เองเนี่ยนะ
เอ้เรายังคงติดต่อกับมอญในกลุ่มอื่นไหมครับเช่นว่ามอญบ้านมีลพบุรีมอญอะไรต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เราจะติดต่อกันยังไง
มอญสังขละเลยค่ะ
มอญสังขละเลย
กาญจนบุรี
วัดไผ่ล้อมเนี่ยค่ะจะพอมีเทศกาลปั๊บเนี่ยเดี๋ยวเมษาเนี่ย ประมาณวันที่14มาทานข้าวแช่ฟรี
เหรอ
จะมากันเยอะค่ะ
เราจะเชิญเข้ามาทางนู้นเนี่ย
เขารู้ค่ะ
อ๋อเขารู้เลย
ค่ะพอถึงเวลาปั๊บ
มากันเยอะไหมฮะ
เยอะค่ะ
มาจากสังขะเลยนะ
สังขละด้วยแล้วพวกที่อยู่รอบๆเนี่ยค่ะ
ชาวมอญมากินข้าวแช่ฟรีที่นี่
ใช่
เขาไม่กินมาจากบ้านก่อนเหรอ
ก็
ไกลเลย
มันมา
คนมอญ คนมอญจะสามัคคีค่ะต้องมาเห็นหน้ากันมาทานด้วยกันยังอยู่ใช่ไหม อาบัวยังอยู่ใช่ไหม
ป้ายังอยู่ไหมถามไทยสารทุกข์สุขดิบถามไทย
น้าเหงายังอยู่นะ
ญาติวงพงษากันไหม
ข้าวแช่เนี่ยพูดถึงข้าวแช่ชาวมอญนี่มันเป็นยังไง
แล้วมันเหมือนข้าวแช่เพชรบุรีอะไรไหม
คือจริงๆแล้วเอกลักษณ์ของมอญเนี่ย เราอย่างของเพชรบุรีเขาจะเป็นเครื่องผัดเครื่องอะไรพวกนั้นใช่ไหมคะลูกกะปิอะไรพวกนั้นแต่ของเราเนี่ย จะเป็น ผักบุ้งเอามายำ
เอามายำ
ส้มโอเอามายำค่ะ
ของเราจะมีแบบ
เป็นเครื่องสด
เป็นเครื่องสด
ข้าวแช่แล้วจะ
เขา
อ่า
มีพวก
ค่ะ
หัวกาด
ค่ะ
หัวไชเท้าเนี่ยมาผัดหวาน
ผัดหวาน
ครับ
อ๋อ
ถั่วดำมาผัดหวาน
ค่ะ เนื้อหวาน
อืม
เป็นเนื้อมาเป็นส่วนใหญ่เป็นหวานนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วพวกผักบุ้งจะมาฉีกๆเป็นเส้นๆแล้วก็จะมา
ค่ะ
อืม
ผัด
แต่ก็เรียกข้าวแช่เหมือนกัน
ค่ะ
ข้าวแช่ที่มาที่ไป
คืออันนี้เป็นเครื่องของเป็นกับข้าวข้าวแช่ใช่
เป็นเครื่องกับเครื่องข้าวแช่
แล้วข้าวแช่นี่เขา
ข้าวแช่
ค่ะ
จะวันที่14 เมษายนเนี่ยเขาจะ
อ่า อ่า
เมษา
ทำ
ทำ
ก่อนจะทำข้าวแช่เนี่ยก่อนเขาจะมีการเรียรายชาวบ้านก่อน
เออเหรอ
เรียรายว่า สมมติว่าหมู่บ้านเอาหมู่หนึ่งนะ
อ่า
หมู่บ้านลงทานเนี่ย
ครับ
อ่า
จะทำข้าวแช่เขาก็จะไปเรียรายทุกหมู่บ้านอ่ะทุกบ้านว่า
อ่า ทำมาร่วมกัน
ก็มาเป็นกองทุนที่จะซื้อ
กองทุน
อืม
ข้าวซื้ออะไรที่มาทำเป็นข้าว
อืม
เสร็จแล้ววันรุ่งขึ้นก็วันที่14ก็
อืม อืม
พวกที่ไปจากก็ไปเอาข้าวแช่กัน
อ่
อืม
ส่วนหนึ่งก็แห่ไปให้ถวายวัด
า อ๋อถ่าย
อืม
อีกส่วนหนึ่งก็ชาวบ้านก็ไปเอามาแล้วเอาไปไหว้
แล้ว เอามาแบ่งกัน ไปไหว้เจ้า
ผีบ้านผีเรือนในบ้าน
อ๋อครับผม
อืม
เสร็จนะเอาพวกนี้ไปไหว้ผีบ้านผีเรือนที่บ้านเสร็จตามนอกบ้านแถวแถวพื้นที่ในบ้านเสร็จแล้วก็
อืม อ่า อ่า
อืม
ลูกหลานก็มากิน
อันนี้เป็นถือว่าเป็นประเพณี
เป็นประเพณี
ทำไมข้าวต้องแช่
ค่ะ
ไม่หุงเรามากินกันเลย
ก็มันหุงแล้วไง
หน้าร้อน
ฮะ
หุงมา
คุณเข้าใจหน้าร้อน
เหลือที่มาที่ไปของข้าว
ก็
จริงแล้ว
แช่
เลยข้าวแช่ใส่น้ำแข็งใส่ดอกมะลิให้เดินห
อ๋อ
คือข้าวหุงมาแล้วแหละ
อม
คือพูดง่ายๆ
มันเป็นข้าวสวย
เอาหุง
คือมันเป็น
มันไม่ใช่พิธีการแค่นั้นนะคะ
เหรอ
คุณหุงมาเนี่ยคุณต้องเลือกข้าวที่คุณภาพดีนะคะคุณหุงให้เป็นตัว
อ่า อ่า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  เออ
เป็นเม็ดเม็ดเลย
คุณต้องมาล้างมาขัดเมือกออกนะคะ
ล้างไอ้ เหรอ ต้องแบบว่าจะกินเย็นๆว่างั้นเถอะ
แล้ว เย็นเฉยๆไม่ได้
อ่า
ต้องหอมด้วย
คุณต้องเอาไปอบควันเทียน
งาหอมด้วยไง
โอ้โห
หอมใส่ดอกมะลิใส่อะไรนะ
น้ำดอกไม้
ทั้งเย็นทั้งหอมทั้งอร่อยอ่ะ
แล้ว ใช
คือจะเป็นข้าวต้มก็ไม่ใช่ใช่ไหมจะเป็นข้าว
่
ข้าวต้มมันร้อน
ก็ไม่ใช่ข้าวสวยก็ไม่ได้
แต่อันนี้มันเย็น
ข้าวแช่
และเย็นแบบเย็นน้ำแข็งเลยอ่ะแช่
คือ สมัยก่อนมันคงจะแบบเขาคงจะคิดว่าข้าวมันร้อนนะ
เดี๋ยวข้าวแช่เนี่ยถามจริง
เลยมาแช่เย็นๆ
ข้าวแช่เนี่ยคือเป็นชาวมอญเลยป่ะฮะเป็นคนต้นกำเนิดมา
ใช่ใช่
ต้นกำเนิดมาจากชาวมอญ
แสดงว่า ข้าวแช่ที่เพชรบุรีนี่ก็คือชาวมอญ
มอญเหมือนกันนะ
กำเนิดเหมือนกันนะอ๋
ใช่
ใช่ที่เดียวกัน
อ
อืม
เพราะเขาแช่ก็คงจะทั่วกัน
อ่า
ชาวมอญคงจะเหมือนกันหมด
อย่างดอกไม้ที่เราแช่เนี่ย
อ่า
อืม
ถ้าเป็นสมัยก่อนจริงๆนะคะ
อ่า
จะไม่ซื้อจากตลาดเราจะปลูกเอง
ครับผม
นะคะ
มา
อืม
ดอกไม้เราจะปลูกเองเพราะว่ามันจะมีพวกสารเคมี
อ่า
ครับ
อ่า
มะลิปลูกเอง
อืม
ครับ
กุหลาบมอญปลูกเองค่ะ
อ่า
อืมผมเคยกินข้าวแช่
อ่า
ผมเคยรู้จักญาติผู้ใหญ่คนไปที่บ้านท่านมีกุ้งแดงๆก็มีนะ
อ่า อ่า
กุ้งแห้งๆแดงๆแล้วก็พวกผักกาดที่ว่าไม่ใช่ผักกาดที่ว่าเนี่ย
ครับ อ่า
แล้วข้าวใส่ถ้วยมาแช่
ค่ะ
เออ
มันจะร้อนก็ไม่ร้อน มันจะเป็นข้าวต้มก็ไม่ใช่
อันนั้นเขาเรียกข้าว
ไม่ใช่แล้ว
ฮะ
โบราณเขาเรียกข้าวจานน้ำ <laughs> ไม่ใช่ข้าวแช่ค่ะ
คนละอย่างกันแล้ว
คนละอย่างแล้ว
คนละอย่างค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ที่มาที่เกาะเกร็ดเนี่ยเลยได้ความรู้ไปอย่างหนึ่ง
เขาเรียกข้าวจานน้ำ
ข้าวสาวน้ำ
ข้าวจานน้ำจาน
จานน้ำ
โอ้
น้ำ
คือคนไม่สบายใช่ไหมคะทานไม่ได้อ่ะ
ผมก็คนละอย่างกัน
คนละอย่างกัน
ไม่หาข้าวต้มไม่ทันเอาข้าวเนี่ยใส่น้ำร้อน
ได้ เอาข้าวเนี่ยใส่ลงไปเพราะฉะนั้นวันนี้เลยได้รู้ความรู้อย่างหนึ่งว่าที่เรากินกันเนี่ยข้าวแช่เนี่ยจริงๆมาจากวัฒนธรรมของชาวมอญนั่นเอง
อ่า อ่า ของชาวมอญเลยนะนี่ที่มาที่ไปข้าวแช่
นี่นะฮะที่มาที่ไปแล้วก็
อ่า
ยังคงที่เรียกว่าทำกันไว้อย่างเหนียวแน่นที่เกาะเกร็ดนี้
เกาะเกร็ดยังมีอยู่ถ้าใครจะมากินมาเขาจะทำในช่วงสงกรานต์
อยู่ใกล้ๆ ใช่
ถ้าส่วนมากนะกินฟรีด้วยนะมา
กินฟรีด้วยนะสงกรานต์
เอ๊ะข้าวแช่เป็นไงเอานั่งรถมา
นะฮะ แต่วันธรรมดาก็เห็นมีขายอยู่ในตลาดในโอท็อป
มีค่ะมี
มี
เหมือนกันนะ
ค่ะ
อันนั้นเสียตังค์ถ้าวันธรรมดาแต่อยากกินฟรีมาช่วงเทศกาลสงกรานต์นะ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้ก็สภาพื้นบ้านก็หมดเวลาลงแล้วนะ
ช่วงหน้าเนี่ยโอท็อปเนี่ยสถานเราจะไปสถานที่ขายเขาเรียกโอท็อปวิลเลจ
โอท็อปวิลเลจเป็น
ที่พี่วอพาไป
บ้าน บ้านโอ่ง โอ่งอ่างหมู่ที่7ใช่ไหม ที่เป็นขายเครื่องปั้นดินเผาด้วยหรือเป็นว่าโอท็อปวิลเลจนั่นแหละหมู่บ้านที่ว่าเครื่องปั้นดินเผาที่เป็นเอกลักษณ์ของพี่น้องชาวมอญที่เกาะเกร็ดแห่งนี้นะ
พี่วอจะพาไปดู
เดี๋ยวพี่วอพาไปดูแต่ว่าช่วงสภาพื้นบ้านผมและน้าเหงาหมดเวลาลงแล้วครับ
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณผู้ที่ร่วมงานนะมา
ร่วมรายการเราทั้งสี่ท่านนะ
ทั้งสี่ท่านและขอบคุณ
ความรู้กับเราขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
ครับครับในช่วงหน้าพบกับโอท็อปของน้าเหงานะเอ้ยน้าวอครับ
ครับผม
เหงาโอเลี้ยงไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ